โรงงานอบลำไยระเบิด เรื่องสยองที่ผมพบเจอ กระทู้เด็ดสยองขวัญ ผมเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสันป่าตอง ผมเกิดในปีพ.ศ. 2527 ตั้งแต่ผมเป็นเด็ก แม่ของผมจะทำงานรับจ้างทั่วไปแถวแถวบ้าน พ่อเป็นยามอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ วันเวลาผ่านไป ลูกๆก็โตขึ้น แม่เลิกรับจ้างทั่วไป แต่ไปสมัครทำงานที่โรงงานอบแห้งลำไย ที่อยู่ไกลออกจากบ้านไปเพียง 4-5 กิโลเมตรเท่านั้น การทำงานเป็นไปได้ด้วยดี แต่ในวันที่ 19 กันยายน 2542 โรงงานอบลำไยแห้งเกิดระเบิดขึ้น ถือเป็นเรื่องเสียหายครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียว แม่ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีตายกลับมาที่บ้านอย่างปลอดภัย ตอนนั้นผมอายุ 15 ปี วันที่เกิดเหตุเป็นวันอาทิตย์ ผมอยู่บ้านพอดิบพอดี เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ได้ยินมาถึงบ้านของผม เพลิงแดงฉานพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า กลิ่นสารเคมีคลุ้งแสบจมูกไปหมด แม่รีบปิดบ้าน พาผมหนีไปบ้านยายที่อยู่ต่างอำเภอออกไป 2-3 วันหลังจากเหตุการณ์สงบ แม่พาผมกลับมาที่บ้าน โชคดีที่บ้านของผมอยู่ไกล จึงไม่ได้รับความเสียหายมากนัก หลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้น เริ่มมีการพูดถึงเหตุการณ์สยองขวัญตามมา ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้กับโรงงานที่เคยระเบิด คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมา และแม่ค้าในตลาด เริ่มพูดกันหนาหูขึ้น แต่ผมก็ฟังหูไว้หู เพราะใจหนึ่งก็คิดว่าป้าในตลาดชอบโม้ พูดจาไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ จนผมมาพบเจอกับเหตุการณ์สยองขวัญด้วยตัวเอง มีอยู่คืนหนึ่ง ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงหมาหอนดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว ผ่านไปสักพัก ผมได้กลิ่นเหมือนมีอะไรบางอย่างไม่ไหม้เหม็นๆลอยมาเตะจมูกผมอย่างแรง ผมกลัวว่าไฟจะไหม้ซ้ำ จึงรีบเดินไปดูที่หน้าต่าง แต่ผมกลับไม่พบเหตุการณ์ผิดปกติใดๆเลย ลมเย็นพร้อมกับกลิ่นเหม็นสาบตีเข้าหน้าของผมอย่างจัง ผมได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นอย่างเศร้าเสียใจ แทรกมาด้วยเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวด ผมมั่นใจ ว่าเขาเก็บและทำความสะอาดเรียบร้อยไปแล้ว ฉะนั้นเสียงและกลิ่นที่ผมได้พบเจอไม่ใช่เรื่องปกติอย่างแน่นอน ผมกลัวมากๆรีบวิ่งไปมุดนอนอยู่ใต้ผ้าห่มทันที หลับบ้างไม่หลับบ้าง จนเวลาล่วงผ่านไปถึงเช้า ใจหนึ่งผมก็กลัว ใจหนึ่งผมก็อยากท้าพิสูจน์ให้รู้ให้เห็นไปเลย ตกเย็นวันนั้นผมทำใจดีสู้เสือ ลองขับรถไปทางโรงงานลำไยอบแห้งดู สภาพที่เห็นเป็นซากโรงงานดำๆผุๆพังๆถล่มลงมา ใจหนึ่งผมก็กลัวแหละ เมื่อขับรถมาถึงหน้าโรงงานผมก็วนรถกลับทันที แต่ช่วงที่วนรถออกมาผมเห็นกลุ่มคนใส่เสื้อขาดๆเนื้อตัวสีดำราวกับถูกไฟคลอกวิ่งออกมาจากโรงงานแซงรถมอเตอร์ไซค์ของผมไป พร้อมกับเสียงกรีดร้องอย่างทรมานผมตกใจมากๆได้แต่เกรงตัวและพยายามประคองสติขับรถต่อไปจนถึงบ้าน ภาพและกลิ่นยังคงติดตาของผมอย่างชัดเจนผมกลัวมากๆรีบเข้าห้องนอนปิดหน้าต่างปิดผ้าม่านหวังอย่าได้เจออะไรที่น่ากลัวอีกเลย แต่ ผ่านไปเพียงครู่เดียวผมได้กลิ่นเหม็นไหม้อีกแล้วผมไม่รู้ว่าเหม็นไหม้อะไร แต่ในเมื่อปิดม่านปิดหน้าต่างจนหมดกลิ่นมันจะเข้ามาได้จริงๆเหรอ นอกจากกลิ่นไหม้ ผมเริ่มได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังอยู่รอบตัวของผม ผมยอมรับอย่างลูกผู้ชายผมกลัวมากๆคิดในใจ ไม่น่าไปลองดีเลยไม่น่าอยากรู้อยากเห็นเลยผมกลัวว่าพวกเขาจะตามมาเอาชีวิตผมไปด้วย แต่เพราะเหตุใดผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมหันไปเห็นหนังสือสวดมนต์เล่มเล็กๆขนาดเท่าฝ่ามือวางอยู่บนชั้นวางหนังสือปนกับหนังสือวิชาเรียนอื่นๆหนังสือสวดมนต์เล่มนี้ผมเคยถูกโรงเรียนบังคับซื้อตั้งแต่ตอนที่ผมเรียนอยู่ชั้นประถมร้อยวันพันปีผมไม่เคยเห็นหนังสือเล่มนี้เลย แต่วันนี้จู่ๆผมก็กลับมองเห็นได้อย่างน่าแปลกใจ ผมจึงเดินไปหยิบและมานั่งลงบนที่นอนค่อยๆอ่านไล่ไปทีละหน้า จนถึงบทแผ่เมตตา เสียงและกลิ่นก็หายไปอย่างน่าแปลกใจ เพราะเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้ผมเริ่มสวดมนต์บ่อยขึ้น จำบทสวดได้เยอะขึ้น จนถึงตอนนี้ผมติดนิสัยสวดมนต์ก่อนนอนไปเสียแล้ว และทำให้ผมไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆอีกเลย แต่ในอดีตชาวบ้านในละแวกแถวนั้นยังคงหลอนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเจอดีกันอยู่บ่อยๆ โดยส่วนมากมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตกดึกทีไร มักจะได้กลิ่นเหม็นไหม้ และเท่านั้นยังไม่พอยังได้ยินเสียงคนร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานอีกด้วย ซึ่งสองสิ่งนี้เป็นสองสิ่งที่ชาวบ้านแถวนั้นเจอกันบ่อยและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้ยินได้กลิ่นและพบเจอกันบ่อยมากที่สุด ส่วนคนสัญจรผ่านไปมามักจะเห็นบางสิ่งบางอย่างยืนอยู่ข้างทางในสภาพเสื้อผ้าขาดวิ่นเนื้อตัวดำราวกับถูกไฟคลอก รถสี่ล้อแดงในสมัยก่อนยิ่งแล้วใหญ่ เคยเห็นมีคนมายืนเรียกให้จอดอยู่ข้างทางพอรับขึ้นมาก็นั่งอยู่เฉยๆไม่ยอมพูดอะไร จนกระทั่งขับรถผ่านเข้าย่านชุมชน จู่ๆร่างนั้นก็หายไปเอง รถสี่ล้อแดงที่วิ่งผ่านในช่วงที่เกิดเหตุใหม่ๆมักจะเจอกันอยู่บ่อยๆ แต่ในปัจจุบัน หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปร่วม40ปีผ่านการทำบุญครั้งใหญ่ไปหลายรอบผ่านวันเวลาผ่านระยะเวลาที่ยาวนาน ความเฮี้ยนและเรื่องราวสยองขวัญได้ค่อยๆเลือนหายไป ขอให้ดวงวิญญาณทุกดวงไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องสยองเรื่องนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่มาจากคุณต้น กระทู้เด็ดสยองขวัญถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ